นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อุ้ยอาจจะมีซาวแท็ก อย่างมันเลยนะคะรบกวนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ มาชมความบันเทิงของน้องๆกันดีกว่า นะคะ สวัสดีเลยสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอคนละ1แชร์นะคะ หน้าเฟซตัวเองนะคะ ไม่ต้องลงกลุ่มนะคะ เสียง โอ้โห แว้นครับ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ แชร์ไปก่อน นะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ ก็ขอเรียนไปถึงนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านใดนะคะ ที่สนใจจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับสำรวจโลเคชั่นนะคะ ก็ ติดต่อทางข้อความเพจนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามานะคะ ตอนนี้เราเปิดรับสปอนเซอร์นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะคะ อ้าวเพื่อนๆท่านใดรู้จักสปอนเซอร์นะคะ ให้เขามาสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ จะได้รับชมความบันเทิงแบบนี้นะคะ แบบยาวนานไปเรื่อยๆ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะนะคะ วันนี้สำรวจโล ไลฟ์ควบกับ TikTok นะคะ เปิดรับสปอนเซอร์นะคะสำรวจโลนะคะ ให้ทั้งเพจทั้ง TikTok พร้อมกันไปเลย นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะ สนใจนะทักเข้ามานะคะ มาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้น้องๆหน่อย
สวัสดีค่ะพี่ต้องพี่แบม ไม่น้องกินอะไรเขาดัง
อ้าวได้ยินด้วยเฮ้ยทำไมฟ้าแลบแป๊บปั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 บ แม่น้องกินลูกอมไมบาซินนะคะ แก้เจ็บคอนะคะ กินไหมเพื่อนๆกินไหมคะ <laughs>
นะคะ ใครเข้ามานะคะ ช่วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ดันไปก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ดันกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
นะคะใครมีเพื่อนแท็กเพื่อนมีแฟนแท็กแฟนนะคะมารับชมเป็นเพื่อนกันนะคะ
ใช่แล้ว
สำรวจโลของเราคนติดตามยังไม่ถึงหมื่นเลยนะคะช่วยไปกดติดตามให้แม่น้องหน่อยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะกดติดตามนะคะเวลาเรามีไลฟ์นะคะจะได้แจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆจะได้มารับชมได้ทันเวลานะคะ สำรวจโลนะคะ แล้วก็ผีจ๋า V2 นะคะรับหมดก็คือ เราไลฟ์ควบกับ TikTok ให้ด้วยนะคะ เฮ้เฮ้เฮ้เอาไม่ใช่ <laughs> ดนตรีซาวแท็กรอบข้างมันมาก
โอ๊ยลมแรงมากเลย
โอ้ยโอ้ยฝนมา ว้ายเพื่อนๆอุ้ยดูลมดิ ดูลมดิดูลม อุ้ยลมแรงอ่ะ เล่นแล้วเล่นแล้วแค่ไม่มีลมก็กลัวแล้ว อ่ะนะคะมาน้องๆมาสวัสดี พี่ตองอ่ะ ไปสวัสดีเพื่อนๆเร็ว
มา
จะได้เปิด TikTok
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามานะคะ ช่วยกันแชร์ให้เราก่อนนะคะคนละ1แชร์หรือว่าหลายๆแชร์ก็ได้นะคะเปิดสาธารณะหน้าเฟซตัวเองนะคะ
แล้ว
หรือว่า
อายุอมแบบนี้
แชร์ลงกลุ่ม FC สำรวจ location นะคะ เดี๋ยวจะอนุมัติ
พี่แบมเอาไม้บาซินไหมคะ
ไม่เลยไม่เคยไออะ
เอาไหม อ่ะ
ไม่แต่อยาก
อร่อยนะ แจกเพื่อนด้วยคนละ1
อ๋อ
เม็ด อ่ะใครแชร์แล้วมาเอาไป1 เม็ดให้พี่แบมป้อน
นี่อันนี้มันปวดท้อง
สวัสดีค่ะ
พี่ออมเอาไม้บาซินไหมคะ พี่ต้อเอาไม้บาซินไหมคะ
ค่ะ เข้ามานะคะแชร์กันไปก่อนนะคะ ตอนนี้แชร์ดันๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินเนาะวันนี้
ใช่
เลยครึ่งชั่วโมงวะ
ใช่วันนี้สำรวจโล V2 เรามีครึ่งชั่วโมงเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพราะว่าเป็นการ
ได้แล้ว
เปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ใช่ นะคะ
ใครรู้จักก็แชร์ไป
ที่เข้ามาใหม่เนาะก็ช่วยกันกดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเพจนี้เป็นเพจใหม่เนาะเพิ่งไลฟ์กันนะคะ
สวัสดีนะคะเปิดรายการเลยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำรวจ location V2
รวดโลเคชั่น V2 นะคะ
นะคะ
อ้าวเขาถามน้องเอิร์ธไปไหนน้องเอิร์ธเข้าส้วมนะคะน้อง เข้าส้วมอยู่นะคะ น้องอ้อม กฎกติกามารยาทในการรับชม
ไม่ปัดไม่เกรียนไม่ดราม่าไม่ส่งสติกเกอร์ไม่แชร์ลงกลุ่มนะคะ
แล้วก็ไม่พาดพิงถึงเพจอื่นนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
เท่าไหร่นะ
เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะตอนแรกนะคะเรา
อะไรวะ
จะไปโลนู่นนี่นั่นนะคะแต่วันนี้เรามาที่นี่เพราะเรามีนัดนะคะเรามีนัดกับพี่ๆนะคะ ใครอยากเจอใครอยากชมน้องๆกับพี่ๆรวมตัวกันนะคะเดี๋ยวไปชมต่อที่สำรวจโลเคชั่นนะคะ1ชั่วโมงเต็มแต่ตอนนี้นะคะตอนนี้เราไลฟ์เปิดรับสปอนเซอร์ของสำรวจโล V2 ก่อนนะ
ใช่ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะคะ สนใจก็ทักมา inbox ติดต่อที่เพจนี้ได้เลยนะคะ
ไม่เท่าไหร่นะ
เราเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะ
1825ที่2
ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราไปก่อนเนาะ
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube
ค่ะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามดูย้อนหลังทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าผีจ๋าตามด้วยภาษาอังกฤษ
ค่ะ
PHEEJA ค่ะ
อ่ะนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ไปยัง
ไม่มี
ไม่มีสปอนเซอร์วันนี้
เอ้ยเอาว่ะลืม นึกถึง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กำลังจะเข้ามาใหม่เดี๋ยวก่อนขอบคุณสปอนเซอร์ทิปค่ะ
ไปไหนเลย เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลย
รออยู่รออยู่
รออยู่รอผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะคะอ่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิข้าพเจ้าขอเบิกเนตรขอเปิดตาที่3ขอเปิดมิติทั้ง5ขอให้ทีมงานของข้าพเจ้าและลูกเพจได้พบเห็นได้สัมผัสภูตผีวิญญาณสัมภเวสีณสถานที่แห่งนี้ ด้วยคาถาเบิกเนตรสหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิอะค่ะ วันนี้เรามากันที่ เมน2ชั้นนะคะมันจะมีชั้นใต้ดินนะคะ
ตองแบบนึง
ที่เป็นสถานที่ที่ คือ เท่ากระดูกนะคะหล่นลงมายังชั้นล่างนะคะก็คือเหมือนกับว่า เขาเผาอะเสร็จแล้วก็เป็นเท่ากระดูกนะลงมานะคะที่ชั้นล่าง
อ้อมอ้อม ฝากโทรศัพท์
นะคะเดี๋ยวจะให้น้องตองกับน้องแบมนะคะพาเข้าไปเซอร์เวย์ด้านใน
แล้วอะ
นะคะ
จะใครถือกล้องไหมน้อง
แม่ น้องอ้อมไอ้มานะคะตอนนี้นะคะใครเข้ามาแล้วก็แชร์ไปก่อนนะคะฝากแชร์ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีให้เราด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านใด
เริ่มเดินกันเลยเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราให้เพื่อนๆเข้ามารับชมร่วมกันนะคะตอนนี้เปิดรับสปอนเซอร์เพจใจดีอยู่เนาะ
นะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะเราไลฟ์นะคะ TikTok นะคะควบกับเพจให้เลยนะคะ
ให้เดินล่างบน
เดินล่างเดี๋ยวสำรวจโลเราจะขึ้นไปชั้นบน ท้ายเต็มที่เลยนะคะวันนี้
ขออนุญาตนะคะ ดวงวิญญาณนะคะที่อยู่ที่นี่นะ
เดิน
โอ้ต้อนรับเร็ว แต่ครั้งที่แล้วอ่ะได้ยินเสียงแบบเก้าอี้หลาย หลายครั้งมาก ก็คือเห็นเก้าอี้ที่นี่มาคือเจอดีแหละ
สุปินานังสุปินานังสุปินานัง ขอเชิญดวงวิญญาณนะคะที่ สิงสถิตอยู่นะสถานที่แห่งนี้นะคะที่เขาบอกกันว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา วันนี้ให้ออกมาปรากฏ มาสัมผัสพวกเราหน่อยค่ะ
ออกมาเลยค่ะ
สถานที่นะคะที่เป็นเมนนะคะจะมียายกะลาตากะลีนะคะเป็นผู้คุมประตูแห่ง เมนทั้งหลายนะคะปลดปล่อยวิญญาณนะคะ ให้ออกมาปรากฏมารับส่วนบุญกุศลนะคะที่เราจะทำนะคะให้ในวันนี้นะคะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร
มีใครอยู่เปล่าคะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนคนไล่อะ
อะไรอ่ะ ไม่เห็นหน่อยค่ะ
นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรแบมเสียงข้างในเหรอ
ใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อย่า
แบมใจเย็นแบมใจเย็น
ลองดูดีๆก่อน
แบมใจเย็น
มันมีคนอาศัย
มีคนหรือเปล่าคะพี่ถ่ายการนะคะ
เฮ้ยเก้าอี้อ่ะเหมือนเก้าอี้หล่นเลยแบมเดินไปดู
มันเขาทุบบ้าง
อะไรวะ
เฮ้ย ไม่พอใจอะไรนะคะบอกได้นะเราขอยืมใช้สถานที่หน่อยนะคะ ได้ข่าวว่าเฮียนนี่คะ
เฮ้ย
วันนี้เฮ้ยแบมอย่าวิ่งนะเดี๋ยวโดนตะปู
ใครวะ
ฮะคนเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเสียงเหมือนเก้าอี้ล้มอ่ะเพื่อนๆ
วิญญาณทำเวสีนะ
พี่ตองไปดูดิเก้าอี้ด้านไหนหล่น
มันมีหิน
น้องแบม เก้าอี้ด้านไหนหล่น
ไหนวะ
นะคะเพื่อนๆทางช่องทาง TikTok นะคะทั้ง 2,000 กว่าท่านนะคะ
ไม่พอใจเหรอคะ
4,000 นะ 4,000 นะพี่ตอง
เฮ้ยขอ
4,000 ปะ
นะใช่
อ่ะนะคะตอนนี้นะคะเราเปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านใดนะคะสนใจจะสนับสนุนเพจนะคะสามารถทักข้อความเพจมาได้เลยนะคะหรือปัดขวาจิ้มลิงก์ไปที่สำรวจโลเคชั่นแล้วทักข้อความมาเลยนะคะ
4,500
โกปินานางสุปินานางสุปินานาง
เฮ้ย เสียงเก้าอี้อะ
ออกมาเลย อยากไป
ว้า แบมนั่นไงข้างใน
อยู่ไหน
ข้างในข้างในเก้าอี้อะเก้าอี้ล้ม
ออกมาเลยค่ะ
เก้าอี้ตัวไหนวะพี่ต
เสียงเก้าอี้ดังตึ้งเลย
ตัวไหนวะ
องเดินไป
ลองทายดิ เฮ้ยมันตกลงวะ เห็นปะ
นี่ไงอะไรขยะ
อยู่ไหน
เหมือนเก้าอี้หล่นนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะน่าจะเป็นเก้าอี้นะคะที่เขาเก็บมาจากโรงเรียนนะคะที่ในอดีตเนี่ยเป็นโรงเรียนของวัดนี่แหละค่ะแล้วก็มีประวัตินะคะเด็กผู้หญิงนะคะเสียชีวิตด้วยนะคะ
ลองลงมาล องเดินมา
เขาบอกว่าบางวันเด็กนักเรียนท่านนี้นะคะชอบลากเก้าอี้นะคะเอาออกมานั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเขายังเรียนหนังสืออยู่แป๊บ
อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
ใจเย็น โอ้ยเสียงใครร้อง เสียงคนร้อง
มันหลังมันหลังใช่ใช่ใช่ตัวเดิมปะ
มีเก้าอี้สั้นๆอยู่ตรงนั้นอะ
เข้าไปดูเข้าไปดู
ใช่พลาสติกวะ
เก้าอี้พลาสติกอะ
เข้าไปดูดิ
มันเหมือนสั้นๆอยู่อะ
อะไรวะ
นะคะเขาบอกว่า คนแถวนี้เขาเล่าให้ฟังนะ ว่าน้องอ่ะชอบลากเก้าอี้ออกมานะคะ แล้วก็เอามานั่งเรียน แพมใจเย็น หนู
โจ๊ก
เฮ้ยบิดเลยเหรอ ออกมานั่งเรียนกับพี่แบมเลยจ้า
แล้วพูดเมื่อกี้ต้องเห็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนมันสั้นๆอะที่มัน
ใช่เหรอเมื่อกี้จะพูดเลยว่าเห็นเหมือนมีเงาตรงเนี้ย
ว้าวแบม
เชี่ย
อะไรอะ เสียงอะไร เสียงอะไร
เหมือนไปทักเขาอะ
เชี่ย น้องออกมานั่งเรียนด้วยแล้วแน่เลย นะคะ เพื่อนๆทาง TikTok นะ 5,000 ท่านนะคะ
มาดิ
แชร์ไปนะคะแล้วก็ช่วยไปกดติดตามเพจสำรวจโลเคชั่น V2 ให้เราหน่อยนะคะ
แล้วเรานะคะยังเปิดรับสปอนเซอร์นะคะเราจะให้ทาง TikTok และเพจเลยนะคะคู่ๆเลยเนาะ
ใช่หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางช่องทาง TikTok เลือกวันได้เลยเนาะว่างอยู่5
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนะคะ
สามารถนะคะ ทักมาได้เลย
แบมแบมแบม
มันหล่นลงมามันหล่นลงมา
แบม แบมอะไรวะ
ตัวนั้นเลย
จริงปะไอ้ดองใครอยู่หลังแม่
หันไปเห็นเลยว่ามันหล่นลงมา
ใครอยู่ข้างหลังแม่อะ
ไม่เข้าใจเลยวะ
วิมันมีนี่ด้วย
เฮ้ย เฮ
เข้าใจเลยค้ะ
ย หนู
อุ้ย
ยังอยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ย
ตองดิ
น้องไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
พอใจอะไรอ่ะ ออกมาดิ แม่
อะไร อะไร เสียงอะไร ใครได้ยินมั้งมีใครได้ยินบ้าง อุ้ย นะคะวันนี้ไม่ได้ปักหมุดเนาะปักหมุดก็คือรับสปอนเซอร์นะคะเดี๋ยวให้น้องออมปักให้นะ
ตัวไหนวะ
วันนี้เราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะแต่ว่าคิดถึงเพื่อนๆนะคะก็มาไลฟ์ให้เพื่อนๆรับชม
จริงๆตัวนี้เลย เฮ้ย นะ อะไรอ่ะ
ใจเย็นแบม มันหล่นได้ไงวะ เดี๋ยวก่อนเฮียระแวงไปหมดแล้ว
ก็6,000
อุ้ย
แล้ว
ใช่เหรอ
อย่าลืมนะคะปัด
อุ้ย
ทางนี้ต่อนะคะ
ขวา
6,000 ท่านนะคะสามารถขอหน้าจอนะคะเป็นกำลังใจให้เราได้นะ
แบม
ใช่
ไอ้นี่คือรถเข็นศพเหรอ
อุ้ย
ไหนต่อ
เฮ้ยไอ้แบมรถเข็นศพ
น้องฟัง
รถเข็นศพ
ไม่อะไร
แม่เงียบ
ต่อมาดูดิ
รถเข็นศพขยับ
ต่อกล้าไหม
รถมันขยับว่ะ
ไปด้วยกันปะไป ลองลากดิ
รถมันขยับได้ไงวะเฮียเสียงดังเอียดเลย
ต่อไป
เสียงดังเอียดเลย
หรือไม่เลย
เอ้ามี
โยกมาเลยตอง
เฮ้ยมีคนได้ยินเสียงร้องอะแบม
ใช่ แต่เนี้ยเหมือนนั่นใช่ไหมตองลองนี่แบบนี้ พังเลยดึงเลย
เฮ้ย
อะไรวะ วันนี้เรามาปวดแล้วนะ
เฮีย หมาหอนหมาหอน
เฮ้ย เปิดฝาลงเมื่อก่อนหรืออะไรวะ
เฮีย
เปิดฝา
เมื่อกี้ไอ้นี่ขยับเนี่ยตรงนี้เลย
นะ
เฮียล้อพังไม่เสือกขยับได้อีก
ไม่ออกไปแล้ววะ ดวงวิญญาณนะคะ เฮ้ย
ไม่แอบเก้าอี้เก้าอี้
คนไหนแม่
เก้าอี้พลาสติกนะ
อุ้ย
เก้าอี้เก้าอี้
รู้สึกเหมือนตัวเนี้ยจะมีอะไรที่หนูตั้งไว้ตัวเดียว
หนู เฮ้ยมาแล้วแบม มาแล้ว
เอาไปเลย
เชี่ย
มาตัวเลยนะคะ
ระแวง ระแวงไปหมดแล้ว นะคะ เขาบอกว่าได้ยินเสียงร้อง
แล้วคือตรงเนี้ยเป็นที่ที่เขาแบบพอเผาแล้วก็ดูกจะลงมาใช่ปะ
ใช่
ว่าอะไรทำไมได้ยินเสียงทั้งเด็กทั้งคนแก่
จริงป่ะ
เหมือนน่าจะมีวิญญาณอัดแน่นอะรู้สึกเหมือนแบบอะไร
เจ๊รู้สึกว่าแบบตรงเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ็ม
ใครอ่ะ
ไอต่ออะไรไปดูดิเดินไปดูเดินไปดูเดินไปดู
ตอง
มีในห้องนั้น
เดินไปดู
ข้างหน้าเหรอ
เสียงมาจากทางนู้นน่ะ
เฮ้ยทำไมอันนี้มาคือที่มันลงใช่ปะ
ใช่ ดังตุ๊บเลยเมื่อกี้เหมือนคนตกลงมา
เจ๊ข้างหน้าห้องมันเหมือนมีเสียงแบบคนตกลงมา จะพูดเลยว่าได้ยินเสียงแบบเยอะมาก
ห้องข้างหน้าแน่เลยแบม
ห้องนั้นแหละแม่ที่เขาตกลงปะ
จริงป่ะเฮ้ยระแวงข้างหลังอ่ะไม่ต้องตามมานะ
อยู่ตรงไหนคะ
ไม่ต้องตามมานะ
คาไปนะ อันนั้น
ไม่ต้องตามมานะเว้ย จริงนะเสียงเหมือนหล่นจริงๆนะเสียงดังปุ๊บเลยนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะคะ
ใครอ่ะ
แชร์ไปเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
เสียงอยู่เสียง
เป็นกำลังใจให้กับน้องตองน้องแบมหน่อยนะคะวันนี้เดี๋ยวน้องตองน้องแบมนะคะจะพาไปตรงที่เขาเก็บกระดูกใต้เมนนะคะ อ่ะนะคะอย่าเพิ่งออกไปไหน ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เนี่ยใช่หรอ ใช่ไหมจะมาเป็นห้องนี้ปะที่กระดูกลงอ่ะ
สนใจนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสนับสนุนน้องๆนะคะในการทำงานแบบนี้นะคะ
เราขอดิเราขอดิ
ทักข้อความเพจนะคะหรือทักไลน์มา
เราเคาะเรียกมา
หุยแค่ประตูก็หลอน
ออกมาดิ
แป๊บมาแล้วข้างในเสียงข้างในเดินเข้าไปดู เดินเข้าไปดู
เฮ้ย
เสียงอะไรอะเสียงมันหล่นลงมาเลย
แยะ
เข้าไปดูต่อเข้าไปดู
ไม่เอาออกแม่งแอนด้วย
พี่ตอง เป็นไรตัวแข็ง เพื่อนๆนะคะไม่รู้ว่าในโทรศัพท์ได้ยินไหมคะมันเป็นเสียงเหมือนหล่นลงมา
ใช่คนไหมอะ
ไหนวะ
เห็นเดินผ่านชุดสีขาว
นู้น โอ้ยเหี้ย เฮ้ยแม่เอาก่อนนะต้องแบมถือกล้องเลย
ดี
น้ำเหลืองกำลังเยิ้มเลย
อันนี้เผาไหม้ปะเนี่ยแบบมันซกๆอ่ะ
เฮ้ย มันซกมากอ่ะ อุ้ย ใหม่ๆเลยเพื่อนๆ โอ้โห
กินด้วย
ทางสำรวจโลเคชั่น V2 นะคะ แบบนี้เลยกับ TikTok สำรวจช่องนี้นะคะ เราจะไลฟ์ควบคู่กันนะคะ สปอนเซอร์สนใจติดต่อที่แม่น้องได้เลยนะคะ หน้า TikTok เลย
ค่ะเราทิ้งค่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทางนู้นเสียงช่องนู้นนะ ทางนู้นมีปะทางนู้นมีเหรอเสียงอะไร
ข้างล่างเลยอ่ะ
แรงเหรอ มันเริ่มมาแรงกว่าเดิมวะ
ไอ้เหี้ย
มันรถเข็น
ฮะ
เฮ้ย
หายแล้วมีสองช่องเลยนะคะเพื่อนๆมีสองช่องเลย
อุ้ยน้อง
มีสองแถบเลยนะคะ อ่ะแชร์ไปก่อนนะคะสำรวจโลแชร์ไปนะคะสำรวจโล V2
แวะที่ไหนนะ
แชร์ไปนะคะ
ไปหยิบน้ำมาอันหนึ่ง
เฮ้ย อะไรนะ
น้ำมาแก้วเฮ้ยมาเลย
เดี๋ยว
น้ำที่แกะแล้ว
อยู่ไหมคะอยู่ไหม
อุ้ย
ตรงนั้นแรงมากนะออกแรง
อุ้ยแบง เดี๋ยวแม่ขอยืนแถบนี้ โอ้ย เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหมคะ มากินน้ำนะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
แบ ม
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว อ้ายแม่คนไม่โผล่มาเชี่ยอย่าเพิ่งวิ่ง ขอดูอีกรอบ ฮะ
ไม่คิดเลยอ่ะ
อะไรเห็นปะ เห็นหัวคนโผล่ลงมาปะ
เฮ้ยมันคนใช้ห้องเลย
เหมือนคนชะโงกหน้าลงมามองนะคะมีใครจับภาพไว้มั่ง เดี๋ยว ขอดูอีกรอบ
เฮ้ยดี ไม่บอกให้มากินน้ำ
อุ้ยเสียงร้อง แบมมาเรียกให้เขามากินน้ำ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนนั่นคนโผล่จริง
วันนี้วันพระปะวะ นั่นไง ใช่ปะ
เฮ้ย
ใช่ปะมีคนเห็นปะเอิร์ธมีใครเห็นมั่งนี่มีคนเห็นเป็นหน้าคนชะโงกหน้าออกมาตอนที่แบมเรียกให้เขามากินน้ำ นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกรอบนึง
ข้างบนมันไม่ได้นะเพราะมันเป็นที่เผาใช่ปะ
มันเผาใช่ใช่มันไม่มีใครเข้าไปได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้นั่นเราขึ้นไปข้างบนชอบเพศชั้นบนโลอ่ะ
ใช่เดี๋ยวให้เขาไปตามดูที่สำรวจโลแต่ตอนนี้ ขออีกรอบนะคะขอคนละ1แชร์นะคะ แบม กระดูก
อ้อนกระดูกเนี่ย
กระดูก
นี่
กระดูกนะคะอันนี้นะคะเป็นเศษ
อุ้ยเราเหยียบเหรอวะ
เท่า
เหยียบเป็นไรไป
1,000% นะคะที่เป็นขาวๆนี้นะคะก็คือเป็นผง เป็นกระดูก
เขาเห็นชัดมาก
ค่อยๆเข้าไปดู
โอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าดันแม่นะ
เห็นหน้าคนหัว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันเป็นหน้าคนขาวๆนะคะโผล่มาตรงช่องนี้นะเพราะว่าเวลา ใครพูดอะไรใครพูดอะไร ใครพูดใครพูดใครพูดไอ้ต้อง ใครพูด เมื่อกี้ใครพูดแบมพูดเปล่า
ไม่ได้เพิ่ง
แบมได้พูดเปล่าใครพูดอะไรอะ
ไม่แล้วมีหน้าขาวๆโผล่มาเห็นจ้าๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่ใครพูดอะ
เจ๊ข้างบนแม่งเหมือน
เฮ้ย
มีคนพูดอยู่ข้างกล้อง
มีหน้าขาวๆโผล่มาว่ะ
มีคนพูดอยู่ข้างกล้อง เสียงชัดมาก ทำไงดีวะ แถบนี้ก็น้ำเหลือง เอางี้ดีอ่ะเพื่อนๆอยากเห็นไหมคะมีเงาด้านบนนะคะมีคนเห็นมีเงาด้านบนตอนแรกแม่นึกว่ามีช่องเดียวเว้ยมันมีอีกช่องหนึ่ง เชี่ย มาสู้ๆ โอ้ยเนี่ยกระดูกยังมาอยู่ตรงนี้อยู่เลยแบม
เฮ้ยทำไมหัวอย่างงี้อะ
เขาน่าแม่ว่าเขาน่าจะทำร่วงเนี่ยอันนี้นะคะน่าจะเป็นกระดูกนี่นะ
ไม่ได้จับนะ
เนี่ยเฮ้ยกระดูกจริง
เฮ้ยไม่เอาจับ
เนี่ย
จับเลย
กระดูกคนขอโทษนะคะ ให้ดูเป็น
เขาอาจจะตาม
วิทยาทานนะ
แบมมาก็ได้นะตรงนี้นะคะอาจจะวนเวียนอยู่รอบๆตัวหนู
โอ้ย แบม
เรียกเขาเลยท้าเขาเลยลูก
เขามาตามเก็บกระดูกที่เหลือที่หล่นนี้ปะวะที่แม่หยิบอะ
เฮ้ย
แบมใจเย็น มานี่
หนึ่งนะ
แล้วสีขาวๆที่ผมมา
เออจริงจริงเห็นจริง
เดินมา <coughs> เดินมาเป็นเพื่อนกันก่อน
ไปดูได้ป่ะเป็นผ้าหรือเป็นหรืออะไรหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่คาบแล้วเนี่ยกระดูกชัดๆใจเย็นนะคะเพื่อนๆขอคนละ1แชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะสำรวจโลเคชั่น V2 ให้เราด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสนใจทัก เชี่ยกระดูกทั้งนั้นเลย แป๊บนึงนะ แป๊บ
ดวงวิญญาณ
<laughs> ไม่ต้องหันข้าง
สาวเวทีนะคะ
ตอง อย่าวิ่งนะ
เฮ้ย
อย่าวิ่ง เชี่ยใครร้อง
ทำอะไรก็ได้นะคะเดินหลับดูนะ
ใครร้อง อย่าวิ่งนะรอแม่ด้วย
บอกเลยว่าคำนี้มาเลยแบบนี้แล้วอ่ะ
เอาเชี่ย ฟั งเสียงคนร้อง โอ้ยเฮียขนลุก นะคะแชร์ไปนะคะแชร์ไปนะคะ
อุ้ยอันนี้เหมือนมีล้อด้วยมันเป็น บนที่ ฐานเขา
เฮ้ย แม่เดียวกูเห็นตรงนี้กูสะดุ้งทุกทีเลย เฮีย มันเห็นแล้วมันสะดุ้งอ่ะ
กลัว
เฮ้ย แบมมานี่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ
เนี่ยมัน
เสียงคนร้องได้ยินเสียงร้องปะ นะคะบุญใดก็ดีนะคะที่พวกเราได้ทำนะคะได้ปฏิบัตินะคะขอแบ่งบุญนะให้กับดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณนะคะที่อาจจะยัง ทำบุญไม่ถึงนะคะที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะคะหรือว่ายังอยู่ยึดติดอยู่นะสถานที่แห่งนี้มานี่ นะคะขอให้ท่านได้รับนะคะและเลื่อนภพเลื่อนภูมินะคะไปเกิดในที่ที่ดีนะคะ
เนี่ยคือมีสองฝั่งเลยอะ
เชี่ย เสียงคุยกัน
คุยอะไรกันน่ะ คุยด้วยได้ไหม
อันนี้ของแท้นะคะนี่มีกระดาษเงินกระดาษทองด้วย
เฮ้ยมันมีคราบอะไรบ้าง
แล้วก็ที่เป็นน้ำเนี่ยนะคะคือน้ำเหลือง
เฮ้ย
มันจะกระเด็นใส่ตาเราไหมอ่ะ
ฮะ
ตองอย่าพูดดินึกภาพเลย
มันเป็นแบบขุย
เอาส่องไว้นะ
นะคะทางนี้ต่อนะคะ 5,000 นะคะ 5,700 กว่าท่านนะคะเคาะหน้าจอนะคะเป็นกำลังใจให้เรานะคะใครสนใจนะคะเรายังว่าง
ใจเย็นนะใจเย็นนะไหวไหมตอนนี้ผู้ชมทาง TikTok จะเพิ่งหนีเราไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามีไลฟ์ต่อที่สำรวจโลเคชั่นปัดขวาจิ้มลิงก์เข้ามาเลยปัดขวาจิ้มลิงก์เข้ามารับชมต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องเปิดกล้องรอนะ
แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย แป๊บ ใครร้องวะ
ใครอ่ะ อุ๊ยมีใครอยู่ข้างบนปะวะ
เจ๊เอิร์ธ
มา เสียงใครวิ่งวะไอ้เหี้ยใครวิ่ง แบม เสียงวิ่งเลยเสียงวิ่งชัดเลย
เจ๊มันเหมือนมีคนอยู่ข้างบนนะมือข้างบนเลย
ไอ้ตองรอด้วย ตองอย่าทิ้งแม่ตองรอแม่ด้วย
เราต้องขึ้นไปดูแล้วแหละ
ออกมาเลยรีบออกมาเลยนะเจ๊กำลังเปิดไลฟ์นะคะผู้ชมทาง
ฮะ
TikTok
โอ้ยเหี้ยออกก่อนออกก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวออกก่อน
ขวาจิ้มลิงก์มารับชมต่อสำรวจโลเคชั่นได้เลยนะคะ
เดินเดินเดินออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยไปดูข้างบนก่อนดิข้างบนมีคนอยู่ปะวะแต่ต้องช่องมันไว้ที่ใส่
เหี้ย อุ้ยเสียงวิ่งเสียงวิ่งชัดมากแบมเหมือนเขาวิ่งมาหาพวกเราอะ
ศพปะ ต้องวิ่งขึ้นไปดูแล้วเราไปวิ่งขึ้นไปดู
ฮะ เฮ้ย แบมเสียงวิ่งมาแล้วเสียงตามหลังกูมาแล้ว นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะพวกเรายังมีไลฟ์ต่ออีก1 ชั่วโมงนะคะ สำรวจโลนะคะสำรวจ location นะคะปัดขวาจิ้มลิงก์นะคะเข้าไปกดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวเรามีไลฟ์ต่อ1 ชั่วโมงเต็มนะคะ พวกเราเป็นเพจหญิงล้วนนะคะไม่มีผู้ชายนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย
เสียงชัดมากข้างบนใครวะ
อันนี้ตามมาเลยกำลังเปิดไลฟ์ไหมน้อง
เจ๊เสียงวิ่งเลย
เดี๋ยวเอากล้องนี้ขึ้นไปเลยนะ
เสียงวิ่ง
ผู้ชมทาง TikTok นะคะปัดขวาจิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยแม่น้องเราห้องเก็บกระดูกตอนนั้นมีคนเห็นหน้าโพนโผล่มา
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่วิดูนะแม่น้องไม่ไหวแล้วนะ
จริง
ฮะ
แต่ห้องในช่องอ่ะมันต้องมันเล็ก
ไม่แล้วมันทะลุข้างบนเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้
อ่ะนี่ยังไง
มันเป็นช่องที่เผาเลย
อ่ะนะคะเพื่อนๆทางช่องทาง TikTok นะคะปัดขวาจิ้มลิงก์นะคะก็จะเจอเพจสำรวจ location นะคะ
ใครจะถือนี่ก่อน เฮ้ยแบบใจเย็นดิ ทำไมมันทะลุไปเลยเหรอแม่น้อง
หรือว่าขึ้นไปดูเลยวะ แล้ว
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนดิ
ทำไงต่อ
ทำไมอะหน้าคนที่โผล่มาหนูไม่
ขึ้นไปเลยเหรอ
มันมีคนหน้าขาวๆเยอะหน้าซีดมากเลยไอ้สัตว์กูว่าไม่ใช่คน
หุยทาง TikTok
ไม่ใช่คน
5,700 ท่านยังไงนะคะ ถ้ามีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีดูอยู่ เราไลฟ์คู่กับ
ควบเลยนะคะทั้งเพจ
ควบกับโลเคชั่น V2 เนาะ
ใช่ไลฟ์ทั้งทาง Facebook นะคะแล้วก็
แล้วก็
TikTok ให้เลยนะคะ
อันนี้เลยอันนี้เลยนะคะผู้ชม
ช่องทางนี้เลย
อุ้ย6,000 ท่านยังไม่หนีเราไปไหน ปัดขวาจิ้มลิงก์มาเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเมน
นะคะปัดขวาจิ้มลิงก์แล้วพิมพ์ว่ามาจาก
ที่
TikTok นะคะ
เอาละตอนดูดีมีคนตามมาแต่ TikTok เปล่า
ไม่อยากขึ้นมากๆเลยอะเจ๊
กดติดตามให้เราด้วย
เฮ้ยใจเย็นก่อน
ข้างบนนะหันตอง
เออ
อุ้ยเหี้ยหัวใจจะวายจริงเมื่อกี้มีส่งคนวิ่งตามแม่มา
อุ้ย 6,000 ท่านเมนมาว่าเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
มีเสียงแบบว่าเหมือนแบบ
เออ
เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
ว่าเป็นเมนแล้วเป็นที่เผาเขาจะ
คนเมนเต็มอ่ะ
อ่ะ